หัวใจสระอัว
วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องสระอัวที่เราเรียนไปเมื่อวาน แต่วันนี้เราไม่เขียนเยอะไม่อ่านเยอะแบบเมื่อวานแล้วนะคะ เราจะมาทำใบงานกันค่ะ ใบงาน ที่เราจะทำวันนี้นะคะ ก็คือใบงานแผ่นนี้ นะคะ เด็กๆหาเจอนะ เด็กๆหาให้เจอนะคะครูถ่ายเอกสารให้แล้ว ใบงานเสร็จแล้วก็ต้องมี ถ้าใช้ใบงานก็ต้องมีกาว กรรไกร นะคะ และ สมุดเล่มนี้เล่มหนา นะคะ ถ้าเป็นทำใบงานแบบนี้เราจะใช้สมุดเล่มหนา แต่ถ้าเป็นพวกการ แต่งประโยคนะคะ หรือทำงานอะไรก็ตามเราจะใช้สมุดเล่มบางนะคะ แล้ว เพื่อความสวยงามของใบงานของเรา เราจะต้องเตรียมสีไว้ด้วยนะคะ เราจะระบายสีให้สวยงาม เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ เด็กๆเตรียมใบงานพร้อมหรือยังคะ น่าจะพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยค่ะ ใบงานแผ่นนี้ชื่อว่า หัวใจสระอัว เขาให้ทำอะไร เขาบอกว่าให้ตัดตามรอยประพับติดรูปหัวใจบน สาม ดี จี โอ แล้วจับคู่ ภาพกับคำให้ถูกต้อง นะคะ เขาให้ตัดตามรอยก่อน นะคะ แต่เราจะไม่ตัดก่อนนะคะ เราจะ ระบายสีก่อนนะคะ ระบายสีภาพนี้ก่อนเพื่อความสวยงาม นะคะ พอระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเอา คำเหล่านี้ นะคะ ตัดมาติดตรงนี้นะคะ ติดให้มันถูกช่องนะคะ แต่ก่อนที่เราจะ ติดนะคะ เราต้องอ่านให้ได้ก่อนนะคะ จะได้นำภาพมาใส่ให้ถูกต้องนะคะคำนี้อ่านว่า วออัว วัว คำนี้คือวัว ต่อไป บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ต่อไปกอเอาเกาหออัวหัว เกาหัว ต่อไป ตออัวตัว ตอโอโต ตัวโต ต่อไป ตออีตี รออัวรัว ตีรัว อันนี้หออัวหัว จอไอใจ หัวใจ นะคะ เราอ่านแล้ว เรามาตัดกันเลยนะคะะระบายสีก่อน เด็กๆต้องระบายสีก่อนนะคะ แต่ครูขออนุญาตไม่ระบายสีนะคะ เดี๋ยวเวลามันจะนานเกินไปนะคะ ตัดเลยนะคะ ตัดตรงนี้ก่อน ตัดเป็นแผ่นๆก่อน ระบายสีก่อนนะคะแล้วก็ตัดสมมุติว่าครูระบายสีเสร็จแล้วเนาะ อ่าก็ตัดเลย ตัดทุกภาพเลยนะคะ ครูตัดเสร็จแล้วนะคะ ตัดเสร็จแล้ว เป็นอย่างนี้เมื่อตัดเสร็จแล้ว เราจะเอา ที่เราตัดเนี่ยมาติด จำได้ไหมเมื่อกี้ มาติดนะคะ คำที่หนึ่ง วัว อันไหนคือวัวเอ่ย อันไหนคือวัว อันนี้ใช่ไหมคะ ทากาววิธีการทากาว นะคะนักเรียนสามารถทำได้นะคะ อาจจะ นักเรียนดูช่องอันนี้บริเวณที่ทากับบริเวณตรงตรงนี้นะคะ วิธีการทาถ้าจะให้ไวเราทาที่มันอะไรคะ เราทาที่มันเยอะๆนะคะที่มันกว้างๆนะคะ มันจะได้ติดให้ทั่วหรือเราจะทา จะทาตรงอันนี้ก็ได้นะคะแต่บางทีมันอาจจะติดไม่ทั่วก็ได้ทาที่ใดที่หนึ่งนะคะ ติดเลย วัว ต่อไปอันนี้นะคะอะไรคะ ใบบัวใช่ไหมอันไหนคือใบบัว อันนี้เนาะ ครูจะทาตรงนี้ดีกว่า จะทาตรงที่รูปเลยก็ได้นะคะข้างหลังรูปก็ได้หรือจะทาตรงนี้ก็ได้แต่ครูจะทาตรงนี้ ถ้าทาตรงนี้ มันทาง่ายนะคะมันทากาวง่าย แต่กาวมันก็จะแห้งช้าหน่อยนึง นะคะเรายังปิดสมุดไม่ได้ถ้าเราเอาในสมุด ใบบัวต่อไปอันนี้ล่ะคะ อ่านว่าเกาหัวอันไหนคือเกาหัว อันไหนคือเกาหัวลูก อันนี้ใช่ไหม ทากาวก่อน หรือถ้าง่ายๆเด็กๆจะทารวดเดียวเลยก็ได้ นะคะทารวดเดียวเลย ก็จะง่ายแต่ก็ติดเร็วๆนะคะไม่งั้นกาวมันจะแห้ง ถ้าถ้าพื้นที่มันกว้างเราปาดสนุกเราปาดสะดวกดีนะคะอ่าเกาหัวอันนี้เกาหัว ต่อไปตัวโตอันไหนคะสามอันนี้ ตรงนี้ใช่ไหมเขาชี้ลูกศร ที่ตัวโตคนนี้ตัวโตคนนี้ตัวเล็กนะคะติดเลย ต่อไปเหลือตีรัวกับหัวใจอันไหนคะอันไหนตีรัวนี้เนาะ ติดเลย เด็กๆพยายามอย่าติดทับตัวหนังสือนะคะ สุดท้ายก็คือหัวใจ ติดเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็ตัดนะคะ ตัดตรงนี้เลยตัดตามรอยประแล้วก็ตัดที่รูปหัวใจตรงนี้เลยนะคะครูจะตัดที่รูปหัวใจก่อน ตัดออกเป็นสองชิ้นเลยนะคะ แบบที่เขาทำรอยประไว้ให้ ตัดเสร็จแล้วถ้าตัดหัวใจเสร็จแล้วก็ตัดตรงนี้นะคะ ครูตัดเป็นรูปหัวใจแล้วนะคะตัดรูปหัวใจแล้วเสร็จแล้วครูตัดออกมาเป็นแบบนี้ นะคะ ตัดออกมาเป็นแบบนี้ นะคะ หลังต่อไปเราจะเอา สมุดเล่มสีฟ้าขึ้นมานะคะเอาสมุดเล่มสีฟ้าขึ้นมา เปิดหน้าต่อไปหน้านี้ อ่าต่อไปนะคะ เปิดไว้ก่อนเลย เสร็จแล้วเราจะทากาว นะคะ ทากาวตรงที่เขาให้ทาตรงนี้ นะคะทากาวก่อน เสร็จแล้วเอารูปหัวใจ อันใดอันหนึ่งติดลงไปนะคะ ติดตรงนี้เลย ติด มันอาจจะเลยมาหน่อยมันเลยตรงนี้เด็กๆก็ใช้กรรไกรตัดนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้ ก็ต้องทากาวด้วย นะคะทากาว เอารูปหัวใจอีกซีกหนึ่ง ติดเลยนะคะ เสร็จแล้วมันเลยใช่ไหมคะมันเลยก็ตัดออกนิดนึง เพื่อความสวยงาม เสร็จแล้วเด็กๆพลิกกลับไปนะคะ เด็กๆทากาวตรงนี้ ตรงด้านหลังคำว่าหัวใจ นะคะเสร็จแล้วก็เอามาติดในสมุดพยายามตรงให้มันกึ่งกลางนะคะกึ่งกลางสมุดเลยเพื่อความสวยงาม ติดละ ติดเรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วเด็กๆพับเลยพับกลับไปกลับมาตามรอยนะคะ พับอย่างนี้กรีดให้เรียบ พับ พับทบซ้อนๆกันแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้ว วิธีการประกอบให้เป็นหัวใจนะคะไม่ยากเป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะอ่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้เสร็จแล้วหัวใจ หัวใจก็จะ